วัดมหาธาตุ อันนี้ องค์ด้านขวานะครับ พระอัฏฐารสนะครับ สูง เก้า เมตรนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมหนานเอนะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่ อุทยานประวัติศาสตร์นะครับ เมืองเก่าสุโขทัยนะครับ ราชธานีแห่งแรกของสยามประเทศนะฮะ ขณะนี้ผมอยู่ที่วัด มหาธาตุนะครับ ซึ่ง พุทธปฏิมา องค์พระประธานที่สวยสดงดงามของวัดมหาธาตุนะครับ เดี๋ยวเราไปชมดูข้างในเลยครับ นี่คือองค์พระประธานนะครับ วัดมหาธาตุนะครับ สวยสดงดงามนะครับ เป็นพุทธปฏิมา ปางพระพุทธเจ้าชนะมารนะครับ หรือว่าปางมารวิชัยนะครับ พุทธศิลป์สุโขทัย วัดมหาธาตุนะ สร้างขึ้นในรัชสมัย พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ พระมหากษัตริย์ราชวงศ์ร่วงองค์ที่สามนะครับ นี่คือเจดีย์องค์พระประธานนะครับ วัดมหาธาตุนะครับ พุทธศิลป์ ดั้งเดิมเลยนะครับ ของ สกุลช่างสุโขทัยนะฮะ สวยสดงดงามนะครับ หรือที่รู้จักกันดีรูปแบบลักษณะแบบ เจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์นะ ด้านข้างจะมีพระอัฏฐารสอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ สวยสดงดงามนะครับ นะครับ อันนี้ องค์ด้านขวานะครับ พระอัฏฐารสนะครับ สูง เก้า เมตรนะครับ ครับอยู่ด้านข้าง เจดีย์องค์ประธานนะครับ เจดีย์ทั้งสี่ทิศนะครับ ก็ เป็น เจดีย์ ทรงปราสาทเขมร หรือเจดีย์ทรงปราสาทยอดนะ จะมีอยู่ สี่ องค์ด้วยกัน ตรงกลางจะเป็นพระ เจดีย์นะครับ ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ นี่เป็นพระอัฏฐารสองค์ที่สองนะครับ บริเวณด้านซ้ายนะครับ องค์ใหญ่มากนะครับ วัดมหาธาตุนะครับ เป็นวัดหลวงนะ พระอารามหลวง ในเขต พระราชวังอาณาจักรสุโขทัยนะครับ มีเจดีย์เรียงรายล้อมรอบนี่สองร้อยกว่าองค์นะ พระวิหารอีกสิบแห่ง วัดมหาธาตุ
แอวไปทั่วไทยแอวไปกินไปเฮาไปด้วยกันภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานแอวไปกินไป เมืองเหนือมีดีที่แอวยังมีแหมหลายละปูนลำปางเชียงไฮ้ไปแอวเชียงใหม่พดแม่ห้องสอนไปแอวพะเยาพดออกเมืองงาวเมืองแป้เมืองลองพอเปิ้นแข่งเฮือน้ำนองที่จังหวัดน่านพองาจางดำเรื่องกินเรื่องแอวนั่นเอปีรับประการแอวเหนือแอวใต้อีสานแอวภาคกลางเฮาปากันไป แอวสุโขทัยไหว้พระรับพรขอโชคพิษณุโลกพระพุทธชินราชเมืองเพชรบูรณ์แวะจิมของกินมีตึงของฝากมะขามเปิ้นหวานขนาดพาทัดผาซ่อนแก้วบนดอยหันเปิ้นได้ไปเฮาบ่ได้ไปไปดีไข้คอยวันหน้าจะขอไปก้อยไปแอวเลิงปอยกับไม้นานเอ ที่กินที่แอวมันมีปะเลอถมเทไว้ใจไปต้อยนันเอสนุกคาเฮ ไปตัวพี่นาน